สเต็ปสร้างบ้าน
สวัสดีครับแฟนๆรายการสเต็ปสร้างบ้านนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบเก้า สเต็ปสร้างบ้านตัวแรกอยู่ผมแมนพีรพงศ์นะครับ ผมมองไปที่ศึกโคปาอเมริกานะครับ คู่ระหว่างอาร์เจนตินาจะพบกับโบลิเวียนะครับ เรทล่าสุดเปิดมาให้อาร์เจนต่ออยู่สองลูกควบสองลูกครึ่ง คู่นี้ให้ต่อไปเลยฮะอาร์เจนตินา เข้ารอบไปแล้วก็จริงนะครับ แต่เจอทีมอย่างโบลิเวียนะฮะ ผมมองว่าบอลเนี่ยสู้กันไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ โบลิเวียนัดที่แล้วก็เละมานะฮะ ส่วนอาร์เจนตินานะฮะความพร้อมเนี่ยฟิตกันทุกตัวยกเว้นเลียวเนลเมสซี่นะฮะนัดที่แล้วลงมาก็ยังทำแฮตทริกเฉยวันนี้ผมเชื่อว่าเขาก็น่าจะพังงาดนะฮะไม่น่าจะเหลือนะฮะวันนี้อาร์เจนตินาใส่ไปเลยฮะ
สวัสดีครับสำหรับสเต็ปสร้างบ้านประจำวันอังคารนี้นะครับ ยังพอมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่โดย Euro สองพันสิบหก เนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยผมให้ไปคู่ออสเตรียพบกับฮังการี ออสเตรียต่อไปที่ครึ่งควบลูกลบห้านะครับฮังการีฟอร์มยังไม่แน่นอนนะครับเกมนี้เจอกับออสเตรียศักยภาพยังดูเป็นรองนะครับถ้าเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์เนี่ยออสเตรียยังดูดีกว่านะครับแม้ว่าเป็นนัดแรกของทั้งคู่แต่ผมยังเชื่อว่าออสเตรียน่าเบียดชนะได้คู่นี้ให้เชียร์ไปที่ออสเตรียครับ
สวัสดีแฟนๆรายการสเต็ปสร้างบ้านนะครับแล้วผมชินชิพัฒน์การบำรุงครับที่เด็ดของผมนะไปดูที่โปรตุเกสครับเจอกับไอซ์แลนด์เรทเปิดนะครับให้โปรตุเกสต่อหนึ่งลูกนะครับก็แน่นอนครับไอซ์แลนด์เนี่ยเป็นทีมที่ค่อนข้างจะต่ำชั้นกว่าแต่ว่าผลงานในรอบคัดเลือกดีมากนะครับแม้ว่าในช่วงการอุ่นเครื่องเนี่ยจะไม่ค่อยดีแต่ว่าเกมล่าสุดเนี่ยก็ถล่มลิกเทนไตน์ไป เจ็ดศูนย์นะเรียกความมั่นใจก่อนมาส่วนโปรตุเกสครับแม้ว่าจะไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดนะครับในระยะหลังที่อุ่นเครื่องมาแต่ว่าผลงานก็ยังดีเหมือนกันนะครับในช่วงอุ่นเครื่องอย่างไรก็ตามเรทเปิดหนึ่งลูกครับกับเกมแรกผมมองว่ามันค่อนข้างสูงเกินไปครับโปรตุเกสชนะได้ก็ชนะได้แค่ลูกเดียวรอลุ้นไอซ์แลนด์สร้างเซอร์ไพรส์ยันเสมอได้ดีกว่าครับให้เชียร์ลองไปที่ไอซ์แลนด์ครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมคมอธิคมภูเก้าล้วนนะครับก็วันนี้สเต็ปสร้างบ้านชี้ไปที่เกมคู่ระหว่างชิลีพบกับปานามานะคู่นี้ต้องบอกว่าค่อนข้างสูสีพอสมควรนะครับแต่ว่าชิลีแน่นอนว่าตบเล่นเหนือกว่า แล้วก็วันนี้เนี่ย มีเกมที่ต้องบอกว่าเป็นเกมวัดใจพอสมควรที่ว่าใครชนะก็จะเข้ารอบ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรทเปิดชิลีต่อลูกควบลูกครึ่งอาจจะดูแพงไปนิดนึงครับแต่ว่ายังให้เลือกต่อชิลีนะครับคู่นี้มองว่าชิลีน่าจะชนะได้หนึ่งประตูขึ้นไปลุ้นมีประตูที่สองนะครับส่วนนะครับสเต็ปสร้างบ้านในวันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามได้นะครับทางหน้าเพจ เก้าสิบหก Stadium แล้วก็ เอส เอ็ม เอ็ม Sport dot com วันนี้ผมอธิคมลาไปแล้วสวัสดีครับ
สเต็ปสร้างบ้าน